วันนี้เรามาสรุปฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวก และก็ผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมกัน โดย 20 สูตรของวันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มที่กลุ่มแรกกันเลยครับ เราจะมาทำการแปลงไปแปลงกลับระหว่างฟังก์ชัน sin แล้วก็ cos สูตรที่ 1 cos พายส่วน2ลบอัลฟาจะเท่ากับ sin อัลฟาถ้าน้องๆได้ดูคลิปกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติก่อนหน้านี้กันมาแล้วนะครับ เราจะพอทราบว่าฟังก์ชัน cos นั้นนำหน้า sin อยู่ 90 องศา เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จะเห็นได้เลยครับว่า cos พายส่วน 2 หรือ 90 องศา ลบกับมุมอัลฟาใดๆ จะมีค่าเท่ากับ sin นั่นเองครับ เรียบร้อยนะ สูตรที่ 1ก่อนที่จะไปกันต่อเนี่ยพี่อยากจะเตือนว่าต่อจากนี้เนี่ยเราจะใช้ความรู้ในเรื่องของวงกลม 1 หน่วยกันด้วยนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ หรืออาจจะไม่ได้ทวนมานานแล้วเนี่ยพี่ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปทวนกันก่อนได้นะในคลิปนี้เนี่ยพี่จะเน้นไว้ที่การใช้งานเลยนะครับซึ่งในสูตรที่ 1 ที่เราเรียนเมื่อกี้ครับเป็นส่วนสำคัญในการพิสูจน์กลุ่มแต่ต่อไปครับค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกและก็ผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมจะมีด้วยกัน 6 สูตรครับสูตรที่ 2 cos อัลฟาลบบีตาจะเท่ากับ cos อัลฟา cos บีตาบวกกับ sin อัลฟา sin บีตาครับแล้วก็สูตรที่ 3 cos อัลฟาบวกบีตาจะเท่ากับ cos อัลฟา cos บีตาลบกับ sin อัลฟา sin บีตาครับสำหรับ 2 สูตรนี้เราจะมีฟังก์ชัน cos ที่ในวงเล็บเนี่ยเกิดจากมุมที่บวกหรือว่าลบกันครับจะได้เป็นลักษณะ cos cos แล้วก็ sin sin โดยคั่นด้วยเครื่องหมายที่ตรงข้ามกับฟังก์ชันเดิม ยกตัวอย่างเช่น จงหาค่าของ cos 3 พายส่วน4ลบพายส่วน 3 จะเห็นว่าเป็นฟังก์ชัน cos ครับที่ในวงเล็บเนี่ยเกิดจากมุม 2 มุมลบกัน มันก็คือมุม3พายส่วน4แล้วก็มุมพายส่วน 3 ใช่ไหมครับมุม3พายส่วน4เนี่ยถ้าแปลงเป็นองศามันก็คือ 135 องศา ส่วนมุมพายส่วน 3 มันก็คือ 60 องศาใช่ไหมครับถ้าเราคิดแบบตรงๆเนาะเอามาลบกันจะได้เท่ากับ 75 องศา ซึ่ง cos 75 องศาเนี่ยเราไม่สามารถหาได้ตามปกติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้สูตรเพื่อช่วยในการหาคำตอบแทนครับมุมลบกันก็จะใช้สูตร cos alpha ลบ beta ซึ่งมันจะเท่ากับ cos cos sin sin แล้วก็เครื่องหมายตรงข้ามใช่ไหมครับ cos alpha cos beta บวกกับ sin alpha sin beta มุมของเราก็คือ3พายส่วน4ลบกับพายส่วน 3 เอาไปแทนเลยครับแสดงว่า alpha คือ3พายส่วน4แล้วก็ beta คือพายส่วน 3 จะได้ออกมาเป็น cos 3พายส่วน4คูณกับ cos พายส่วน 3 บวกกับ sin 3พายส่วน4คูณกับ sin พายส่วน 3 จากนั้นก็หาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ sin cos เพื่อมาแทนค่าสลับหาคำตอบครับ3พายส่วน4เนี่ยถ้าใครไม่ถนัดสามารถแปลงกลับเป็นมุมได้นะมันคือ 135 องศาใช่ไหมครับใช้ความรู้ในเรื่องของวงกลม 1 หน่วยเพื่อหาค่าของฟังก์ชัน sin และก็ cos ที่มุม 135 องศาออกมา เนื่องจากมุม 135 องศาเนี่ยมันอยู่ใน quadrant 2ครับซึ่ง quadrant 2เนี่ยจะมีแกน x เป็นลบแล้วก็แกน y เป็นบวก อีกอย่างหนึ่งก็คือมุม 135 เนี่ยถ้าเราดูจากกราฟทางด้านซ้ายครับมันจะห่างจากแกน x อยู่ 45 องศาใช่ไหมครับมันสมมาตรกันเนาะเพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชัน sin แล้วก็ cos เนี่ยจะมีค่าเหมือนที่มุม 45 องศาเลยครับ sin 45 ก็คือ root 2ส่วน2แล้วก็ cos 45 ก็คือ root 2ส่วน2เช่นเดียวกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้เราบอกว่ามันอยู่ที่มุม 135 หรือว่า quadrant 2ครับจะทำให้แกน x เนี่ยจะมีค่าเป็นลบครับกลายเป็นลบ root 2ส่วน2แล้วก็แกน y จะเป็นค่าเป็นบวก ซึ่งก็คือ root 2ส่วน2ครับกลับมาที่โจทย์นะเราก็สามารถรู้แล้วนะครับว่า cos กับ sin เท่าไหร่ cos 3 พายส่วน4จะเท่ากับลบ root 2ส่วน2แล้วก็ sin 3 พายส่วน4จะเท่ากับ root 2ส่วน2ครับ cos x sin y เอามาแทนได้เลยนะครับเหลืออีก2ตัวที่ต้องหาค่ามาแทนครับค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติที่มุมพายส่วน3หรือว่า 60 องศาครับอันนี้คิดตรงๆได้เลยเนาะ cos 60 จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2แล้วก็ sin 60 จะมีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2ครับทั้งหมดเอาไปแทนค่าก็จะได้เป็นลบ root 2ส่วน2คูณกับ1ส่วน2บวกกับ root 2ส่วน2คูณกับ root 3ส่วน2คิดเลขออกมาครับก็จะได้เป็น root 6ส่วน4ลบด้วย root 2ส่วน4เขียนเป็นส่วนร่วมกันก็จะได้เป็น root 6ลบ root 2ส่วน4ได้เป็นคำตอบของเราในข้อนี้ครับพอเห็นประโยชน์ของสูตรนี้แล้วใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียนวงกลม1หน่วยเราก็จะหาค่าได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ค่าที่สมมาตรที่อยู่ที่ quadrant อื่นนะแต่ว่าตอนนี้เราสามารถหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติจากมุม 2 มุมที่เราทราบค่าได้เช่นเดียวกันครับสูตรในกลุ่มนี้จะไม่ได้มีแค่ฟังก์ชัน cos นะครับก็จะมีส่วนของ sin และก็ tan ด้วย สูตรที่ 4 ครับ sin อัลฟาลบบีตาจะเท่ากับ sin อัลฟา cos บีตาลบกับ cos อัลฟา sin บีตาสูตรที่ 5 sin อัลฟาบวกบีตาครับจะเท่ากับ sin อัลฟา cos บีตาบวกกับ cos อัลฟา sin บีตาครับสำหรับฟังก์ชัน sin จะต่างกับ cos หน่อยนะครับ เพราะว่าฟังก์ชัน sin เครื่องหมายตรงกลางเนี่ยจะเหมือนกับฟังก์ชันต้นเลยนะครับ แต่สำหรับฟังก์ชัน sin เนี่ยผลลัพธ์จะอยู่ในรูปของ sin cos cos sin tan ครับลักษณะนี้ แล้วก็ต่อไปสูตรที่ 6 tan อัลฟาลบบีตาจะเท่ากับ tan อัลฟาลบ tan บีตาส่วนด้วย1บวก tan อัลฟา tan บีตาครับ เมื่อ tan อัลฟา tan บีตาเนี่ยไม่เท่ากับลบ1นะ ก็คือห้ามส่วนเป็น0นะครับ แล้วก็สูตรที่ 7 tan อัลฟาบวกบีตาจะเท่ากับ tan อัลฟาบวก tan บีตาส่วนด้วย1ลบ tan อัลฟา tan บีตาเมื่อ tan อัลฟาคูณกับ tan บีตาไม่เท่ากับ1ครับสำหรับสูตรของ tan เนี่ยมันจะประหลาดกว่าเพื่อนนิดนึงครับ ส่วนที่เป็นเศษนะครับข้างบนเนี่ยเครื่องหมายบวกหรือลบจะตรงกับฟังก์ชันต้นเลยนะครับ แต่ว่าส่วนข้างล่างครับจะเป็น 1 ตามด้วยเครื่องหมายตรงข้ามกับฟังก์ชันต้น แล้วก็ตามด้วยผลคูณของ tan อัลฟา tan บีตาครับ ทั้ง 6 สูตรเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายแบบเลยนะ เหมือนกับที่เราทำก่อนหน้านี้เลยก็ได้ครับ ฟังก์ชันที่เราหาค่าไม่ได้เรามองเป็นผลบวกหรือว่าผลลบของมุม แล้วกระจายออกมาเพื่อหาค่าก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือว่าเราจะทำกลับกันก็ได้นะ ถ้าเป็นฟังก์ชันในรูปที่เป็นกระจายอยู่แล้วเนี่ยแล้วไม่สามารถหาค่าได้ทีละตัวครับ ตัวอย่างเช่น จงหาค่าของ sin พายส่วน 9 คูณกับ cos พายส่วน 18 บวกกับ cos พายส่วน 9 คูณกับ sin พายส่วน 18 อย่างนี้นะพายส่วน 9 มันคือมุม 20 องศาใช่ไหมครับ แล้วก็พายส่วน 18 มันคือมุม 10 องศาครับ ซึ่งเราไม่รู้ตำแหน่งของมุมเหล่านี้เลยครับ ดูคร่าวๆเนี่ยข้อนี้มันก็อาจจะดูยากนะ แต่ถ้าเราดูในรูปแบบของมันครับ มันอยู่ในรูปแบบของ sin cos คั่นด้วยเครื่องหมายแล้วก็เป็น cos sin sin cos cos sin มันตรงกับรูปแบบผลบวกของฟังก์ชัน sin ถูกไหมครับ sin อัลฟาบวกบีตาจะเท่ากับ sin อัลฟา cos บีตา บวกกับ cos อัลฟา sin บีตาครับ ฟังก์ชัน sin เครื่องหมายตรงกลางจะเหมือนกันกับฟังก์ชันต้นนะ หมายความว่าจากโจทย์ของเราเนี่ยเราจะใช้สูตรแปลงออกมาได้เป็น sin ที่พายส่วน 9 บวกกับพายส่วน 18 ครับ ซึ่งเอามาบวกกันนะ มันจะได้เท่ากับพายส่วน 6 นั่นเองครับ ซึ่งพายส่วน 6 มันก็คือ 30 องศาใช่ไหม sin 30 องศาอันนี้เราทำประจำเลยครับ มันจะได้เท่ากับ1ส่วน2เพราะฉะนั้นโจทย์ในข้อนี้จะตอบเท่ากับ1ส่วน2เป็นคำตอบของเรานั่นเองครับ พอเห็นภาพกันเนาะทำกลับไปกลับมาได้สบายมาก กลุ่มต่อไปเมื่อกี้เราหา sin อัลฟาบวกบีตา sin อัลฟาลบบีตา cos อัลฟาบวกบีตา cos อัลฟาลบบีตาออกมาได้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาจำนวนพวกนี้มาบวกลบกันเองบ้าง มันจะได้ออกมาเป็นแบบไหนได้บ้าง สูตรที่ 8 2 sin อัลฟา cos บีตาจะเท่ากับ sin อัลฟาบวกบีตาบวกกับ sin อัลฟาลบบีตาครับ สูตรที่ 9 2 cos อัลฟา sin บีตาจะเท่ากับ sin อัลฟาบวกบีตาลบกับ sin อัลฟาลบบีตาครับ สูตรที่ 10 2 cos อัลฟา cos บีตาจะเท่ากับ cos อัลฟาบวกบีตาบวกกับ cos อัลฟาลบบีตาครับ สูตรที่ 11 อันนี้จะพิเศษหน่อยครับ2 sin อัลฟา sin บีตาจะเท่ากับ cos อัลฟาลบบีตาลบกับ cos อัลฟาบวกบีตาครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาลบขึ้นก่อนข้างหน้าเนาะ พี่จะมองจากผลบวกหรือว่าผลลบของฟังก์ชันตรีโกณมิติที่เราได้มาจากกลุ่มที่แล้วนะครับ ก็คืออันตัวข้างหลังนะสำหรับสูตรกลุ่มนี้จะจำยากนิดนึงครับ ถ้าเป็น sin บวกหรือลบกันเองครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นฟังก์ชันที่ต่างกันครับ sin cos คูณกันแต่ถ้า cos บวกกันเองเนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นฟังก์ชันที่เหมือนกันคูณกันครับ และก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องจับให้ได้นะครับ ก็คือถ้าเอามาบวกกันเนี่ยจะได้ตัวหลังเป็น cos บีตาแต่ถ้าเราเอามาลบกันเนี่ยจะได้ sin บีตาอยู่ข้างหลังครับ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องระวังตัวที่เป็น sin sin นะครับ มันจะเกิดจากเครื่องหมายที่เป็นอัลฟาลบบีตาก่อน แล้วตามด้วยอัลฟาบวกบีตานะจำหลักการนี้ไว้นะครับ ดูก่อนว่าใครทำกัน sin หรือ cos แล้วมันทำกันด้วยเครื่องหมายอะไรบวกหรือลบยกตัวอย่างเช่น 2 คูณกับ cos 75 แล้วก็ sin 165 ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ทราบค่าที่มุม 75 กับ 165 ใช่ไหม จะทำยังไงได้บ้างครับ มันอยู่ในรูปของ 2 คูณกับผลคูณของฟังก์ชันตรีโกณมิติครับ ตรงกับรูปแบบสูตรของเราที่เราเรียนเมื่อกี้เลยใช่ไหม แต่ว่าเรามีต้อง 4 สูตรนะครับ เราต้องใช้สูตรไหน ถ้าเป็น sin บวกหรือลบกันเองจะได้ผลลัพธ์เป็น sin cos คูณกัน ถ้าเป็น cos บวกลบกันเอง จะได้ผลลัพธ์เป็นฟังก์ชันเหมือนกันคูณกันครับ ในข้อนี้ผลลัพธ์เป็น cos sin คูณกันใช่ไหม แสดงว่าได้ผลลัพธ์เป็นฟังก์ชันที่แตกต่างกันต้องเกิดจาก sin ทำกับ sin แน่นอนครับ และมันทำกันด้วยเครื่องหมายอะไรครับ มันลงท้ายด้วย sin ใช่ไหมแสดงว่ามันเกิดจากผลลบแน่นอน ทำให้เราจะใช้สูตร 2 cos alpha sin beta เท่ากับ sin alpha บวก beta ลบกับ sin alpha ลบ beta ครับ ตรงตามสูตรเป๊ะแทนค่าลงไปเลยครับ sin 75 บวก 165 ลบกับ sin 75 ลบ 165 ครับ หรือว่าได้เท่ากับ sin 240 ลบกับ sin ลบ 90 ที่เหลือก็คิดเลขตามธรรมดาจากวงกลม1หน่วยเลยนะครับ อันนี้พี่ขอคิดให้ไวๆเลยนะ sin 240 เนี่ยอยู่ใน quadrant 3แสดงว่าจะได้ sin เป็นลบที่มุม 240 เนี่ยจะอยู่ห่างจากแกน x 60 องศา แสดงว่าจะมีค่าเท่ากับ sin 60 ซึ่งก็คือ root 3ส่วน2แสดงว่า sin 240 จะมีค่าเท่ากับลบ root 3ส่วน2นั่นเองครับส่วน sin ลบ90 มุมมันติดลบเนาะแสดงว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาครับที่มุมลบ90 จะอยู่ที่จุด0ลบ1 cos x sin y แสดงว่า sin ลบ90 ก็คือค่าที่ตำแหน่ง y หรือมีค่าเท่ากับลบ1นั่นเองครับ2คูณกับ cos 75 sin 165 จะมีค่าเท่ากับลบ root 3ส่วน2ลบลบ1หรือว่าได้เท่ากับ2ลบ root 3ส่วน2เป็นคำตอบของเรานั่นเองครับพอตามทันกันอยู่ใช่ไหมข้อนี้มันย้อนกลับนิดนึงนะครับโจทย์เนี่ยให้มาในรูปของผลคูณแต่ก็แปลงกลับเป็นผลบวกของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้นะครับและจากนั้นก็หาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติแต่ละตัวออกมาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้สูตรสำหรับผลคูณของฟังก์ชันตรีโกณมิติอัลฟาและก็บีตากันมาแล้วใช่ไหมในกลุ่มต่อไปจะเป็นรูปของผลบวกกันบ้างครับสูตรที่ 12 sin อัลฟาบวกกับ sin บีตาจะเท่ากับ2 sin อัลฟาบวกบีตาส่วน2คูณกับ cos อัลฟาลบบีตาส่วน2สูตรที่ 13 sin อัลฟาลบ sin บีตาจะเท่ากับ2 cos อัลฟาบวกบีตาส่วน2คูณกับ sin อัลฟาลบบีตาส่วน2สูตรที่ 14 cos อัลฟาบวก cos บีตาจะเท่ากับ2 cos อัลฟาบวกบีตาส่วน2คูณกับ cos อัลฟาลบบีตาส่วน2แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวพิเศษกว่าตัวอื่นครับก็คือสูตรที่ 15 cos อัลฟาลบ cos บีตาจะเท่ากับลบ2 sin อัลฟาบวกบีตาส่วน2คูณกับ sin อัลฟาลบบีตาส่วน2ครับตัวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอัลฟาบวกบีตาส่วน2เสมอแล้วก็ตัวข้างหลังจะเป็นอัลฟาลบบีตาส่วน2เสมอครับวิธีการจำของพี่ก็คือจะเหมือนเดิมเลยนะจะมองจากผลบวกหรือว่าผลลบของฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นหลักครับถ้า sin เป็นบวกหรือว่าลบกันเองจะได้ผลลัพธ์เป็น sin cos คูณกันถ้าเป็น cos บวกลบกันเองเนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นตัวเหมือนกันคูณกันครับถ้าเอามาบวกกันจะได้ cos บีตาอยู่ข้างหลังถ้าเอามาลบกันจะได้ sin บีตาอยู่ข้างหลังครับแต่ว่าต้องระวังหน่อยครับถ้าเป็น cos ลบกับ cos เนี่ยจำไว้เสมอครับว่าจะต้องมีเครื่องหมายลบเพิ่มขึ้นมาแล้วสูตรพวกนี้มันใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปลองทำโจทย์ประเภทนี้กันครับ sin 75 บวกกับ sin 15 อาจจะต้องสังเกตกันสักนิดนึงครับถ้าเป็นสูตรกลุ่มนี้จะเป็นผลบวกกันระหว่างฟังก์ชันตรีโกณมิติ 2 ตัวแบบตรงๆแบบนี้เลยก็ได้ครับ sin บวกหรือลบกันเองจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น sin cos คูณกันอะไรอยู่ข้างหลังก็ให้ดูที่เครื่องหมายครับเอามาบวกกันจะได้ตัวข้างหลังเป็น cos ใช่ไหมแสดงว่าจะได้สูตรเป็น sin อัลฟาบวกกับ sin บีตาเท่ากับ2 sin อัลฟาบวกบีตาส่วน2คูณกับ cos อัลฟาลบบีตาส่วน2ครับอัลฟาเป็น 75บีตาเป็น 15 จากโจทย์เนาะแทนค่าลงไปเลยครับจะได้เท่ากับ2คูณกับ sin 75บวก15ส่วน2คูณกับ cos 75ลบ15ส่วน2ครับข้างหน้าบวกกันจะได้90ส่วน2หรือว่าเท่ากับ45ข้างหลังลบกันจะได้60ส่วน2หรือเท่ากับ30ครับ sin 45 ก็คือ root 2ส่วน2ส่วน cos 30 มันก็คือ root 3ส่วน2เอาทั้งหมดมาคูณกันจะได้เป็น2คูณกับ root 2ส่วน2คูณกับ root 3ส่วน2ซึ่งจะได้มีค่าเท่ากับ root 6ส่วน2เป็นคำตอบของเราในข้อนี้นั่นเองครับสูตรกลุ่มนี้ไม่มีอะไรมากนะครับตรงๆตัวเลยแต่ว่าต้องระวังในส่วนของผลลบของ cos cos ครับอย่าลืมเครื่องหมายลบกันนะครับ ในกลุ่มแรกมันคือค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติที่มุมบวกหรือลบกันครับ คราวนี้เรามาดูสูตรที่มุมเป็น 2 เท่ากันบ้าง สูตรที่ 15 sin 2 อัลฟาจะเท่ากับ2 sin อัลฟา cos อัลฟาครับ สูตรที่ 16 cos 2 อัลฟาจะเท่ากับ cos อัลฟากำลัง2ลบกับ sin อัลฟากำลัง2ครับ หรือว่าเราสามารถใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมิติแปลงสูตรที่ 16 ได้อีก 2 รูปแบบครับ จะได้เป็นสูตรที่ 17 cos 2 อัลฟาจะเท่ากับ1ลบ2 sin อัลฟายกกำลัง2ครับ สูตรที่ 18 cos 2 อัลฟาเหมือนเดิมนะ คราวนี้จะได้เท่ากับ 2 คูณกับ cos อัลฟาทั้งหมดกำลัง2ลบด้วย 1 ครับ และสูตรสุดท้ายสูตรที่ 19 เป็นของ tan ครับ tan 2 อัลฟาจะเท่ากับ2 tan อัลฟาส่วนด้วย 1 ลบ tan อัลฟายกกำลัง2เมื่อ tan อัลฟายกกำลัง2ไม่เท่ากับลบ1ครับ แล้วก็พี่แถมให้อีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเอกลักษณ์ของตรีโกณมิติใช่ไหม มันคือ sin ทีต้ากำลัง2บวกกับ cos ทีต้ากำลัง2จะเท่ากับ 1 ครับ ขอแทรกเป็นสูตรที่ 20 ไว้ให้แล้วกันครับ เพราะว่ามันใช้ประยุกต์ในสูตรที่ 16 นะ ให้ได้ไปเป็นสูตรที่ 17 แล้วก็ 18 ครับ จริงๆ แล้วสูตรในกลุ่มนี้ไม่ต้องจำเพิ่มก็ได้นะครับ เราสามารถจำสูตรในกลุ่มแรกแล้วก็มาประยุกต์ได้เช่นเดียวกัน เราจำได้ไหมว่า sin อัลฟาบวกบีตาจะเท่ากับ sin อัลฟา cos บีตาบวกกับ cos อัลฟา sin บีตาในกรณีนี้เราต้องการหา sin 2 อัลฟาใช่ไหมครับ หรือว่าพูดง่ายๆครับมันคือ sin อัลฟาบวกอัลฟามันก็จะได้เท่ากับ sin อัลฟา cos อัลฟาบวกกับ cos อัลฟา sin อัลฟามันหน้าตาเหมือนกันบวกกันได้เลยครับ แสดงว่าจะได้เป็น sin 2 อัลฟาจะเท่ากับ2 sin อัลฟา cos อัลฟานั่นเอง ทุกสูตรเนี่ยจะสามารถพิสูจน์ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใครไม่ถนัดจำเนี่ยก็ไม่ต้องจำกลุ่มนี้ก็ได้นะครับ แต่พี่เข้าใจว่าน้องๆหลายๆคนก็อยากได้สูตรเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องมานั่งแปลงหลายๆรอบก็สามารถจำไว้ได้เลยเช่นเดียวกันครับ เรียบร้อยครับ 20 สูตรที่ควรรู้สำหรับฟังก์ชันตรีโกณมิติ เป็นบทที่มีสูตรเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือต่อให้รู้สูตรในบทเนี่ยบางครั้งมันก็ยากที่จะทำอยู่ดีครับ อาจจะต้องฝึกทำโจทย์กันเยอะๆด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กัน สำหรับ 20 สูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติที่ควรรู้ครับ สูตรแรกคือการแปลงฟังก์ชัน sin และก็ cos cos พายส่วน2ลบอัลฟาจะเท่ากับ sin อัลฟาครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ขยับมาที่ฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกและก็ผลต่างของจำนวนจริงในมุมกันบ้างครับ ในกลุ่มนี้สำหรับฟังก์ชัน cos เครื่องหมายตรงกลางจะกลับกันกับฟังก์ชันต้นครับ จะอยู่ในรูปของ cos cos sin sin แต่สำหรับฟังก์ชัน sin จะมีเครื่องหมายเหมือนกันครับกับฟังก์ชันต้น แต่ว่าจะอยู่ในรูปของ sin cos cos sin แบบนี้แทนครับสำหรับสูตรของฟังก์ชัน tan เนี่ยข้างบนคือผลบวกหรือลบ เครื่องหมายจะตรงกับฟังก์ชันต้นนะ แต่ว่าข้างล่างครับจะเป็น 1 ตามด้วยเครื่องหมายที่ตรงข้ามกับฟังก์ชันต้น ตามด้วยผลคูณของ tan อัลฟา tan บีตาครับในกลุ่มต่อไปเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ได้จากตรีโกณมิติกลุ่มก่อนหน้านะ โดยพี่จะมองผลบวกหรือผลลบของฟังก์ชันตรีโกณมิติเป็นหลักนะ วิธีการจำในกลุ่มนี้ก็คือ ถ้าเป็น sin บวกกันหรือลบกันเองเนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นฟังก์ชันที่ต่างกัน sin cos หรือ cos sin คูณกันครับ ถ้าเป็น cos บวกกันหรือว่าลบกันเอง จะได้ผลลัพธ์เป็นฟังก์ชันที่เหมือนกันครับต่อไปให้ไปดูเครื่องหมายครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกกันจะได้ตัวหลังเป็น cos บีตาแต่ถ้ามันเอามาลบกันจะได้ sin บีตาอยู่ข้างหลังครับ ต้องระวังที่สุดก็คือตัว sin sin นะครับ จะเกิดจากเครื่องหมาย อัลฟาลบบีตาก่อนแล้วตามด้วยอัลฟาบวกบีตาตามมาครับในกลุ่มนี้จะได้ความสัมพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติที่คูณกันแต่ว่าในกลุ่มต่อไปเราอยากได้ฟังก์ชันตรีโกณมิติที่บวกกันดูบ้างครับเหมือนเดิมพี่จะมองจากผลบวกหรือว่าลบของฟังก์ชันเป็นหลักนะแล้วก็ใช้หลักการเดิมได้เลยครับถ้าเป็น sin บวกหรือว่าลบกันครับจะได้ผลลัพธ์เป็นฟังก์ชันที่ต่างกัน sin cos หรือว่า cos sin คูณกันถ้าเป็น cos บวกหรือว่าลบกันเองเนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นฟังก์ชันที่เหมือนกันคูณกันครับต่อไปเครื่องหมายถ้าเราเอามาบวกกันจะได้ตัวหลังเป็น cos บีตาแต่ถ้าเราเอามาลบกันเนี่ยจะได้ตัวหลังเป็น sin บีตาครับต้องระวังที่สุดก็คือเป็น cos ลบ cos จะมีเครื่องหมายลบเพิ่มขึ้นมานะครับระวังให้ดีด้วยแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิติที่มุม 2 เท่าครับในกลุ่มนี้ถ้าไม่อยากจำก็สามารถประยุกต์จากสูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกแล้วก็ผลต่างของจำนวนจริงได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าถ้าอยากจำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับนี่แหละครับสูตรทั้งหมดที่เราควรจำได้ในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติเนาะถึงตรงนี้น้องๆคงจะง้างมือรอคอมเมนต์กันแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยจริงๆสูตรมันเยอะกว่านี้หรือเปล่าที่โรงเรียนสอนมามากกว่านี้รัดกว่านี้อะไรเงี้ยถูกต้องครับมันมีเยอะกว่านี้เยอะเลยครับแล้วก็หนังสือบางเล่มเนี่ยมันก็จะมีสูตรลัดมากมายเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสูตรพื้นฐานที่เอาไปพิสูจน์สูตรเหล่านั้นต่อไปเรื่อยๆครับสามารถใช้ได้เหมือนกันนะและพี่ก็จะอ้างอิงตามหนังสือสสวทครับว่าเขาเนี่ยจะมีให้จำประมาณนี้เท่านั้นแต่ว่าถ้าอยากรู้หรือว่าอยากให้มีคลิปแนวนี้ขึ้นมาอีกนะครับพี่ขอสัก 1,000 ไลค์แล้วกันถ้าถึงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปภาคต่อแล้วก็ทำคลิปตะลุยโจทย์ออกมาให้ทำกันครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจกันใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นคลิปนี้กันมากยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าน้องๆเป็นหนึ่งใน 90% ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยเนาะ หรือจะสนับสนุนในการซื้อสติกเกอร์น้องโมจิสุดน่ารักไปก็ได้เช่นเดียวกันครับ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอ้อและเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ช่องมีระบบสมาชิกแล้วเนาะ ใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นเด็กหน้าห้องก็สามารถสมัครได้เลยครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นเอง โดยสมาชิกเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการโหลดเอกสารทั้งหมดครับ และอาจจะมีคลิปพิเศษสำหรับแก๊งเด็กหน้าห้องโดยเฉพาะนะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สมัครแล้วมาเจอกันในแก๊งเด็กหน้าห้องได้เลยครับ